คุณครูหรืออาจารย์ผู้สอนใส่เกรดกิจกรรมได้ง่ายๆภายในคลิกเดียว SISA UPDATE วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ
SISA UPDATE วันนี้นะคะจะมาพูดถึงวิชากิจกรรมที่ไม่มีคะแนนแต่ก็จะมีเกรดผ่านกับไม่ผ่านนะ
ผ่านไม่ผ่านค่ะ
วันนี้ SISA UPDATE มีอะไรเพิ่มเติมโอ๊ตคะเชิญค่ะ
ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะในสมุดคะแนนที่เป็นวิชากิจกรรมบางทีเนี่ยวิชากิจกรรมหลายๆที่เนี่ยเขาขอเรามาค่ะอาจารย์เขาบอกว่าวิชากิจกรรมเนี่ยของเขาไม่มีคะแนนหรอกอย่างเช่นวิชาลูกเสือ
ค่ะ
วิชาแนะแนวแบบนี้ค่ะแต่ว่าเกรดเนี่ยมันจำเป็นจะต้องแสดงว่าเป็นผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่านไม่ผ่าน
ทางเราก็เลยเพิ่มช่องด้านบนในส่วนของผลการเรียนนะว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะเพิ่มด้านบนให้สามารถเลือกได้ว่าจะให้ เลือกเป็นผ่านหรือไม่ผ่านพอเลือกปุ๊บเนี่ยทั้งห้องก็จะเกรดก็จะเปลี่ยนหมดเลยคนไหนไม่ผ่านหรือคนไหนที่เรายังไม่ให้เกรดเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเป็นรายบุคคลได้แล้วก็กดบันทึกทีเดียวเท่านั้นค่ะเพียงคลิกเดียว
เพียงคลิกเดียว
นะคลิกเดียวเลยทั้งห้องก็จะได้ผลการเรียนได้เกรดออกมาหมดเลยค่ะ
ดังนั้นอาจารย์ที่จะต้องกรอกเกรดในวิชากิจกรรมหรือฝ่ายทะเบียนเป็นผู้กรอกเกรดวันนี้
ค่ะ ซีซ่าจัดให
SISA จัดให้
้